สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ เทียบชัดๆช็อตต่อช็อต ลิซ่าพูดชื่ออาหารไทยเป็นภาษาอังกฤษ สำเนียงเป๊ะไม่ต้องกระแดะเหมือนนายกอิ๊ง ต้มยำกุ้ง เทียบกันไปเลย ลิซ่าพูดชื่ออาหารไทยเป็นภาษาอังกฤษ สำเนียงไทยเป๊ะ คนแห่ชื่นชมไม่ต้องกระแดะพูดต้มยำกุ้งสำเนียงฝรั่งเหมือนนายกอิ๊ง กำลังเป็นกระแสที่ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือคลิปที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี กล่าวแสดงความยินดีหลังจากที่เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมา องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก มีมติประกาศรับรองให้ต้มยำกุ้งที่ไทยนำเสนอได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ประเภทบัญชีรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โดยทางด้านของนายกอิงนะคะ ก็ได้แถลงแสดงความยินดีเป็นภาษาอังกฤษเชิญให้ลิ้มลองต้มยำกุ้งที่ร้านอาหารไทยทั่วโลก หรือค้นหาสูตรอาหารออนไลน์เพื่อทดลองทำต้มยำกุ้งเองที่บ้าน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันแสนอร่อย และก็เต็มไปด้วยรสชาตินี้ด้วยกัน ซึ่งการแถลงของท่านนายกแพทองธารก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามระเบียบค่ะ โดยในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึงว่าปกติเนี่ยดูข่าวหรือคนไทยเวลาพูดภาษาอังกฤษ ถ้าคำทับศัพท์เป็นภาษาไทย เขาจะพูดสำเนียงไทยครับ ท่านนายกอิงไม่ต้องพูดคำไทยเป็นสำเนียงเหมือนฝรั่งพูดอย่างต้มยำกุ้ง เราลองไปฟังต้มยำกุ้งสำเนียงนายกอิงกันสักนิดนะคะ
The committee for its decision to inscribe Tom Yam Kung on the representative list.
แต่ที่น่าสนใจในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะย้อนกลับมาแชร์คลิปเปรียบเทียบค่ะ โดยก่อนหน้านี้ลลิสามโนบาลค่ะ หรือน้องลิซ่านะคะ สมาชิกของ Blackpink Superstar ชื่อดังของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ เคยได้พูดโปรโมทอาหารไทยด้วยภาษาอังกฤษเช่นกันค่ะ ที่น่าสนใจก็คือต่อให้น้องลิซ่านะคะ จะใช้ภาษาอังกฤษในระดับโลกอยู่ทุกวัน แต่ว่าเมื่อต้องพูดชื่ออาหารไทย น้องจะพูดชัดมาก ไม่ใส่สำเนียงอะไรลงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูปลาร้า ข้าวเหนียว
หมูปลาร้า or fried pork marinated with fermented fish with um sticky rice ข้าวเหนียว and แจ่ว sauce.
ที่น้องบรรยายได้แบบน่ารักแล้วก็เห็นภาพมากๆเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือยำมะม่วงค่ะ
ยำมะม่วง This is green mango salad. It's similar with um, papaya salad, but it's more sour and sweet because it's mango.
เรียกได้ว่าน้องลิซ่าพูดชัดแบบไม่ต้องมานั่งปั้นสำเนียงฝรั่งให้คนไทยกุมขมับกันเลย หรือไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆเมนูนะคะ อย่างเช่น แกงส้ม ชะอมไข่ ไข่ลูกเขย โดยเฉพาะน้ำแข็งใสค่ะ น้องก็พูดออกมาได้น่ารัก แล้วก็สำเนียงไทยเป๊ะๆ เหมาะสมกับการถูกยกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริงๆค่ะ
ยำมะม่วง This is green mango salad. It's similar with um, papaya salad, but it's more sour and sweet because it's mango. แกงส้มชะอมไข่ which is really special. It reminds me of home because it's really hot. ไข่ลูกเขย It's a fried boiled egg. You know, it's like it's still jammy inside, but the outside is like fried with the tamarind. This is น้ำแข็งใส You can customize it. Like you put red beans or like this is my favorite palm seed. Can I mix it?
ก็อยากจะขอฝากนายกอิ๊งนะคะลองไปดูน้องลิซ่าพูดนะคะเผื่อว่าจะได้นำมาปรับใช้กันบ้างค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ